คุณผู้ชมคะเทศกาลบะหมี่เนื้อวัวนานาชาติกรุงไทเปเริ่มต้นแล้วนะคะ โดยวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นการประชันความอร่อยของเมนูบะหมี่เนื้อวัวประเภทน้ำซุปใส ที่แม้ดูจากภายนอกน้ำซุปจะใสมาก แต่กลับมีรสชาติหอมเข้มข้น จึงถือเป็นการทดสอบฝีมือการเคี่ยวน้ำซุปอย่างแท้จริง โดยทีมที่คว้ารางวัลเหรียญทองไปครองปีนี้เป็นเชฟรุ่นใหม่ที่ฝีมือไม่ธรรมดา ทีมแรกที่ได้เหรียญทองคือบะหมี่เนื้อวัวน้ำใสจากร้านเชฟจิน ซึ่งตั้งอยู่ในตรอกย่านการค้าตงชุยของกรุงไทเป โดยน้ำซุปที่นี่จะมีความเข้มข้นจากการเอากระดูกวัวย่างกับตีนไก่มาเคี่ยวด้วยกัน จนพิชิตใจกรรมการและคว้าเหรียญทองมาได้ในที่สุด ขณะที่อีกทีมซึ่งได้เหรียญทองคือร้านเห่าซือเหวียนหมัน โดยทันทีที่ได้ยินพิธีกรประกาศรางวัลชนะเลิศ คือร้านเห่าซือเหวียนหมัน คุณเซี่ยผู้เป็นเจ้าของร้านก็หลั่งน้ำตาออกมาด้วยความปลื้มปิติจริงๆ แล้วพ่อกับแม่ไม่อยากให้เธอสืบทอดกิจการร้านอาหาร เพราะพวกเขาเห็นว่าการทำร้านอาหารเป็นงานที่ยากลำบาก แต่เพราะเธอเติบโตมากับการซึมซับบรรยากาศในร้านบะหมี่เนื้อวัวของพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก เธอจึงอยากสืบทอดความอร่อยของครอบครัว และพยายามฝึกฝนฝีมือจนประสบความสำเร็จในวันนี้ มณพร ชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน